Bearkisan studio รีวิว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ข้างใต้ แล้วมาฟังรีวิวกันเลย
มาถึงคิวของภาพยนตร์ไซไฟสืบสวน ที่น่าจับตามองในต้นปีนี้กับ MERCY ภาพยนตร์ที่มีเอกลักษณ์ในด้านการดำเนินเรื่องราว และงานสร้างที่โดดเด่น จนไม่อยากให้ทุกคนพลาดที่จะได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง MERCY ในโรงภาพยนตร์เลยจริงๆ แม้โดยรวมในด้านของ story หรือเนื้อหา หากมองผิวเผินอาจไม่แปลกใหม่มากนัก ในแง่การที่ตัวละครเอกจะต้องอยู่ในสถานที่เดียว และตามหาเบาะแส และความจริงที่ถูกซุกซ่อนอยู่ แต่กลับกันใน MERCY นั้น แตกต่างด้วยวิธีการนำเสนอที่ร่วมสมัยมากกว่า และชั้นเชิงที่ชวนตื่นตา และชวนขบคิดด้วยเรื่องของ เอ ไอ และมนุษย์ได้อย่างเกินความคาดหมาย แม้หน้าหนังจะดูไม่น่าดึงดูด แต่เชื่อเถอะว่าหากได้ลอง จะรู้เลยว่าดีกว่าหน้าหนังมากเลยทีเดียว ทั้งความน่าตื่นเต้นของการสร้างอารมณ์ร่วมที่มีต่อผู้ชม โดยการสร้างความกดดันทางด้านเงื่อนไข หรือกฎเกณฑ์ที่ตัวภาพยนตร์นั้นรังสรรค์ขึ้น ไปจนถึงการร้อยเรียงลำดับของเรื่องราว ที่สอดคล้องกันจนไม่อาจละสายตาจากจอได้แม้แต่เสี้ยววินาที ภาพยนตร์ขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดพัก และเข้มข้นทุกลมหายใจ โดยเฉพาะงานดีไซน์ในส่วนของ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ ที่โดดเด่นลื่นไหล สมดุลไปกับเรื่องราว จนชวนหลงไหลในเทคนิคงานสร้าง ด้วยการนำเสนอที่เข้ากับยุคสมัย เทคนิคมุมกล้องและการตัดต่อพยุงหนังเอาไว้ให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากจริงๆ ทั้งในแง่เพิ่มความตื่นตาและความกดดันที่ทับซ้อนเข้าด้วยกัน ผ่านการถ่ายที่รวดเร็ว ที่เพิ่มความสับสน และการโคลสอัพใบหน้าของนักแสดง เพื่อความกดดันอันแสนตึงเครียด จนสอดแทรกนัยสำคัญระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ให้เราได้เห็นอย่างเด่นชัด ในลักษณะที่ชวนติดตาม ทั้งสร้างความไม่น่าไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่เริ่มเปิดเผยความจริงออกมา ภาพยนตร์เรื่อง MERCY ไม่ได้พาเราไปสำรวจแค่ด้านของการสืบสวนเพียงเท่านั้น แต่ยังพาเราสำรวจรากเหง้า และความเป็นไปของมนุษย์และ เอ ไอ อีกด้วย เป็นหนังที่มอบทั้งความบันเทิง และมุมมองใหม่ๆที่สร้างเคมีที่แตกต่าง แต่กลับลงตัวอย่างบอกไม่ถูก นักแสดงนำทั้งสองแสดงได้อย่างถึงอารมณ์ ทั้งรีเบคก้าเฟอร์กูสันที่ส่วนตัวแล้วชอบมาก ทั้งที่บทของเธอคือ เอ ไอ แต่กลับสร้างสรรค์การแสดงได้อย่างลงลึก จนชวนให้เราอยากติดตามในการแสดงของเธอ และน้ำเสียงที่สวยมีเสน่ห์ ซึ่งเข้ากับความเป็น เอ ไอ สุดๆ การส่งต่อการแสดงที่เข้าขากันได้อย่างแนบเนียน ไปกับคริสแพทที่มอบความตื่นตัวในการแสดง และลมหายใจที่ผสานด้วยน้ำเสียงอย่างเข้มข้นที่ดุดันและคล่องแคล่ว ผ่านการแสดงออกของร่างกายและใบหน้าแววตา ที่เข้ากับสถานการณ์ของเนื้อเรื่อง โดยส่วนตัวประทับใจการแสดงของสองนักแสดงนำมาก โดยเฉพาะการแสดงของรีเบคก้าที่ได้รับบทสุดท้าทายว่าจะถ่ายทอดบทบาทของ เอ ไอ ออกมาได้อย่างไร ซึ่งผลลัพธ์ก็คือเข้าขั้นดีงาม ทำให้เชื่อได้จริงๆว่านี่คือ เอ ไอ แต่ยังไม่ละทิ้งวิญญาณต่อการแสดง ให้บทบาทนี้มีความหมาย แต่ถึงกระนั้นนักแสดงสมทบต่างๆ ก็ทำได้อย่างเต็มความสามารถ เข้ากับการแสดงของสองนักแสดงนำได้อย่างน่าประทับใจ แม้จะมีช่วงเวลาในการแสดงได้ไม่มากก็ตาม แต่ก็ทำออกมาได้อย่างเต็มที่ เรียกได้ว่าห้ามพลาดมากๆ แนะนำสำหรับคนที่ลังเลอยู่ แม้จะรับประกันความชื่นชอบ ว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันได้หรือไม่ แต่เชื่อว่าถ้าได้ลองไม่เสียดายเวลาแน่นอน MERCY ภาพยนตร์ที่รีวิวเจาะลึกมากไม่ได้ เพราะทุกเนื้อหาในเรื่องราวอาจสปอยประเด็นหลักของเรื่องได้เลยสำหรับความคุ้มค่าเรื่องนี้ แนะนำดูโรงปกติที่มีคุณภาพก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้ว ไม่จำเป็นสำหรับระบบ IMAX ในความคิดเห็นส่วนตัว เพราะสัดส่วนของภาพยนตร์มาในสัดส่วนที่ขยายใหญ่จนเกือบเท่าสัดส่วนใน IMAX จนอาจไม่เห็นความแตกต่างมากพอ ที่จะต้องไปถึงระดับ IMAX จ้า และที่สำคัญ แนะนำ ทรี ดี มากๆ แม้ไม่เน้นพุ่ง แต่ก็เน้นมิติที่ละเอียดและความโอ่อ่าของสถานที่ได้อย่างดีเยี่ยม เป็น ทรี ดี ที่เน้นความลึกไม่ฉูดฉาด แต่สร้างอารมณ์ร่วมได้ดี และเสียงต้นฉบับคือดีมากๆจริงๆ สัมผัสน้ำเสียงของนักแสดงจริงที่ถ่ายทอดได้อย่างสุดยอด ข้อแนะนำ ภาพยนตร์มีการเคลื่อนไหวในบางฉากที่รวดเร็วต่อการรับชม ในระบบ ทรี ดี ช่วยยกระดับของหนังก็จริง แต่อาจตาลายได้หากมีสภาวะในการแยกมิติของภาพ เพราะถ้าร่างกายไม่พร้อม ทรี ดี อาจทำให้เวียนหัวได้ในบางกรณี และถึงแม้เสียงต้นฉบับมันจะดีมากๆ แต่ด้วยข้อมูลของภาพยนตร์ที่มีเยอะมากและค่อนข้างไว การรับชมภาคไทยอาจช่วยให้เข้าใจเรื่องราวได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้ามี ทรี ดี ภาคไทย คือลงตัวเลย แต่ไม่มีฉาย ถ้าให้เลือกแนะนำสองอย่างคือ ทรี ดี เสียงต้นฉบับกับเสียงภาคไทยจ้า สรุปคือ MERCY คือภาพยนตร์ที่ไม่ควรพลาด ทั้งงานสร้างและการแสดง แต่ที่โดดเด่นมากๆจริงๆ คือการดีไซน์ลักษณะของ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ ต่างๆ และการแสดงภาพในที่ที่พระเอกนั่งอยู่ได้อย่างน่าตื่นเต้น พร้อมการตอบสนองได้อย่างเท่มีสไตล์ ชื่นชอบมากๆ ถ้าใครได้ดู คิดว่าน่าจะชอบเช่นเดียวกัน ตื่นตาไปกับเรื่องและงานสร้างที่ลงตัว กับ MERCY วันนี้ในโรงภาพยนตร์จ้า